สวัสดีค่ะทุกท่านก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของความเป็นมาของศูนย์วิจัยระบบการป้องกันและก็ดูแลผู้บาดเจ็บและฉุกเฉินนะคะก็เริ่มแรก ศูนย์ของเราเนี่ยเราเปิดมาตั้งแต่ปี 2553 นะคะโดย มีที่มาก็คือว่าเรามีสถานการณ์ความไม่สงบหรือความไม่ปลอดภัยในภาคใต้นะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พวกเราคิดกันว่าในฐานะมหาวิทยาลัยแห่งแรกในภาคใต้ก็น่าที่จะเข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือและก็ดูแลทั้งบุคลากรและผู้ป่วยนะคะอย่างจริงจังจึงเป็นที่มาของการที่เราเปิดเป็นหน่วยวิจัยเพื่อที่จะพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็ขยายองค์ความรู้เพื่อสู่การปฏิบัติค่ะก็ปัจจุบันนี้เราก็มีเครือข่ายนะคะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะและเราก็พัฒนานักศึกษาในทั้งในระดับบัณฑิตศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกมากมายนะคะมีผลงานเกือบ100เรื่องนะคะในระยะ 7 ปีที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นในโครงการที่เราทำเนี่ยเราก็ได้พัฒนาเป็นคู่มือแล้วก็แนวปฏิบัติสำหรับการดูแลผู้บาดเจ็บและฉุกเฉินและก็สาธารณภัยโดยเฉพาะในภาคใต้เพราะว่าเราอยากที่จะพัฒนาบุคลากรนะคะและความเข้มแข็งของบุคลากรในภาคใต้เพื่อให้มีเป็นที่ยอมรับนะคะทั้งในระดับชาติและก็นานาชาตินะคะอนาคตเชื่อว่าการ สถานการณ์ในเรื่องของการบาดเจ็บฉุกเฉินหรือสาธารณภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นมันก็เป็นภาวะฉุกเฉินที่เราเชื่อว่าอนาคตก็จะอาจจะมีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะโรคใหม่ๆอุบัติภัยใหม่ๆนะคะเราก็อาจจะต้องเผชิญอีกมากมายซึ่งตรงนี้เราก็มีส่วนในการช่วย พัฒนาศักยภาพของพยาบาลในการเตรียมรับภัยต่างๆนะคะซึ่งอนาคตก็เชื่อแน่ว่า จะเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ได้มีโอกาสทุกๆท่านได้เอานำไปใช้